หลายคนอ่านหนังสือมาเยอะ แต่ถ้าไม่เคยลงทุนจริงอ่ะไม่มีวันเข้าใจหรอก นึกออกไหม
อืม
ประโยค
ครับ
ประโยคทำนองว่าอะไรนะจงโลภเมื่อคนอื่นกลัวจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภอะไรเงี้ย เราอ่านแล้วก็เออก็ถูกนะเราก็เข้าใจแหละแต่พอถึงเวลาจริงอ่ะมันทำยากนะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่
อืม
น้อยคนที่จะทำได้ถึงแม้ว่าจะเป็นประโยคเบสิกเบสิก
ตอนคนอื่นกลัวเราก็กลัวไปด้วยเลย
ใช่ คนอื่นกลัวอย่างตอนปลายเดือนมีนาตอนที่แบบ
เออ
อะไรอ่ะเดือนเมษาที่ผ่านมามีนาที่ผ่านมาทรัมป์อ่ะ
ทรัมป์
ตอนนั้นคุณกลัวหรือคุณโลภอ่ะคุณกลัวคุณโลภที่ไหนล่ะไม่คนโลภไม่ค่อยเห็นหรอกมีแต่คนขายหุ้น
อืม
มีแต่คนกลัวทรัมป์ประกาศ tariff นู่นนี่นั่นนะ เมษาอ่ะพฤษภาก็งงงมิถุนาเจอไอ้อะไรนะยิงกันอีกยิงกับเขมรอีก
อืม
ใช่ไหมหุ้นตกไป
อืม
low ใหม่เนี่ยคุณกลัวหรือคุณโลภล่ะคุณน่ะกลัวรู้จักราคาหุ้นมัน SET Index มันคือลงไง คนส่วนใหญ่กลัวไม่ได้โลภ <laughs> แต่คนที่กล้าซื้อนะวันปลายเดือนมิถุนา ถึงวันนี้ก็กำไร 30% 40% ในหุ้นหลายๆตัวถูกปะ บางตัวขึ้นเกือบ 100% ก็มี นั่นคือคนที่โลภใน ตอนที่คนอื่นกลัวซึ่งมันมีคนที่ทำได้น้อยมากเลย ถูกปะก็แปลว่าคนส่วนน้อยที่จะทำได้ นี่คือบทเรียนว่า หลายอย่างมันพูดง่ายมันทำยาก <laughs> โค้ชเคิร์ดอะไรเงี้ยก็พูดได้หมดแหละใครๆก็เป็นโค้ชได้นะสอนหุ้นอะไรเงี้ยทุกคนพูดได้หมดเพราะมันผ่านไปแล้วไง
อืม
แต่คนที่แบบทำได้จริงๆอ่ะมันได้เป็นคนที่กล้าหาญนะ ซึ่งอันเนี้ย ผมว่าหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องของ inborn เนี่ยนะบางคนก็มันทำไม่ได้หรอกคุณเรียนจบด็อกเตอร์คุณจบฮาร์วาร์ดมาก็ตามหรือจบพี่ชาวมีเพื่อนนะจบฮาร์วาร์ดสแตนฟอร์ด ก็ทำได้ไม่ดี ทั้งๆที่เป็นคนฉลาดมากนะ
อืม
เขาเข้าฮาร์วาร์ดได้เขาต้องฉลาดมากแต่พอถึงด้านการลงทุนเขาทำ ทนไม่ไหวไง <laughs> ทำใจไม่ได้อันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่
อืม
พูดง่าย แต่ทำยากมาก อันเนี้ย
อืม
ที่เห็นชัดๆเลย แล้วก็ อีกอันที่รู้สึกที่เราเห็นก็คือ คนส่วนใหญ่อะ ไม่ได้ลงทุนยาว
อืม
คือเราอ่านว่าเราลงเป็นคือหลายคนเรียกตัวเองว่าเป็น VI หรือเราลงทุนระยะยาวอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามองตัวเองด้วยความเป็นจริงอ่ะเราก็จะเห็นว่า จำนวนมากอ่ะ ก็เทรดหุ้นไปประมาณนั้นแหละไอ้คนถือยาวแบบลงทุนจริงจังแบบ ถือยาวๆแบบนานๆอ่ะมันไม่ค่อยมีนะ มันไม่ค่อยมีคนส่วนใหญ่ก็นึกว่าตัวเองเป็น VI แต่หุ้นตกก็ขายทิ้งไงคัดลอสก่อนอะไรเงี้ย <laughs> มันเลยเป็นอะไรที่แบบเป็น mixed signal มากเลยคือกลายเป็นว่าจริงๆแล้วคนมนุษย์ส่วนใหญ่อะ มักจะทำได้ไม่ดีในตลาดหุ้นนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนสอนเยอะแยะ คอนเทนต์ดีๆเยอะแยะบัฟเฟตต์ก็พูดแล้วพูดอีกอะไรเงี้ย ใช่ไหมหนังสือ VI ดีๆเต็มไปหมดเลยทุกคนอ่านเหมือนกันหมดแหละถึงเวลาจริงๆพอมีวิกฤตอ้าวขายหุ้นทิ้งเฉย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในระยะยาวคนที่ทำได้จริงๆมันก็มีไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เราสังเกตเห็นนะ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้